สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินนี่พาเพลินเด้อจ้า กะมื้อนี้กะสิมาพบปะพูดคุยสักเล็กน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าพี่จินนี่ก็บ่ค่อยได้ทำ YouTube ทำช่องเท่าไหร่เนาะค่ะ ในช่วงนี้ก็คือเพิ่งมาอยู่บ้าน แต่กี้ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะค่ะ อยู่สมุทรปราการแถวบางพลีนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดเข้ามากันอยู่เนาะค่ะ กะช่วงนี้กะโรคเนาะค่ะ โควิดกำลังระบาด แบบว่า กะฝากทุกคนเด้อค่ะที่อยู่กรุงเทพแถวที่เป็นเขตที่แบบว่า เป็นโรคกันเยอะๆนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเอง ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือด้วยสบู่หรือน้ำเปล่า หรือว่าแอลกอฮอล์เนาะค่ะ เป็นเจลเป็นอิหยังก็ล้างได้เนาะค่ะ ก็คือเราป้องกันตัวเองไว้เนาะค่ะ มื้อนี้พี่จินนี่ก็สิมาเว้าเรื่องราวของพี่จินนี่เองเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังคือได้มาอยู่บ้าน ก็ทำงานดีๆอยู่ ก็เป็นหยังคือได้มาเนาะค่ะ ก็สิมาอัปเดตมาเว้า เพราะว่าพี่จินนี่ก็เป็นคนที่แบบว่า อยากระบายนิดนึงนะคะ ก็มันบ่มีคนที่แบบว่า ที่เราจะเว้าหรือว่าระบายอิหยังบางสิ่งบางอย่างในใจเราเนาะค่ะ คือพี่จินนี่ก็อยู่กรุงเทพก็อยู่กับแฟนเนาะ ก็เขาก็คือว่าเขามีคนใหม่จั่งซี้นะคะ เขามีคนใหม่ เขาก็เลยปล่อยเขาไป ก็เลยตัวเองยอมเดินออกมาดีกว่าเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าให้เขาไปเจอคนที่ดีๆเนาะ เราก็มีพ่อมีแม่มีบ้านมีลูกถ่าอยู่บ้าน ก็คือกลับมา มาเฮ็ดมาสร้างมาอยู่บ้านเราดีกว่าเนาะค่ะ ก็อยู่บ้านก็กรีดยาง ก็เลี้ยงหมู ทำนาทำสวน ปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ก็มันเป็นอิหยังที่แบบว่า บางครั้งมันเฮ็ดให้เราท้อแรง เฮ็ดงานก็ <coughs> แบบว่า อีกแค่เดือนเดียว รออีกแค่เดือนเดียว ก็สิได้โบนัสเนาะค่ะ ก็จะได้โบนัสตรงนี้ก็หมู่เขาก็ เขาก็ออยเนาะค่ะ แบบว่าเขาออยเรา แบบให้เราอยู่ ให้เราเฮ็ดงาน อีกแค่เดือนเดียว อดแค่เดือนเดียว อิหยังประมาณนี้ก็ได้โบนัส มีเงินก้อนกลับบ้าน อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าความใจของเรานี่ ใจของพี่จินนี่คือว่ามันบ่อยากสิเฮ็ดอิหยังแล้วนะคะ คือบางเทื่อบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เราอดทน ที่เราทนกับความเจ็บแบบนี้ แบบ คือมันหลายครั้งนะคะ หลายครั้งที่เรายอมทน ยอมอยู่ในสภาพแบบนั้น คือเราทนเพราะเรื่องเรื่องเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือก้าวออกมาในจุดจุดนี้ จุดจุดนั้นซะ จั่งซี้เนาะค่ะ ก็ออกมาก็ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าสบายใจโล่งขึ้นแหน่เนาะค่ะ ตอนนั้นก็คืออาจจะความรู้สึกเราแบบว่า เจ็บมากมาก แต่ว่าเราก็ยอมเดินออกมาซะ เป็นฝ่ายที่ว่าเดินออกมาจากจุดตรงนั้นซะ เพื่อที่ว่าอิหยังที่มันสิดีขึ้นหลายหลายอย่างเนาะค่ะ พี่จินนี่บ่ต้องการที่แบบว่าต้องไปแย่งไปชิงดีชิงเด่นอิหยัง คือเขาอยากได้ก็คือให้เขาไป พี่จินนี่ก็ยอมถอยออกมา มาเริ่มต้นใหม่อยู่บ้านเราดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะบ่มีคู่ชีวิตเนาะค่ะ ที่จะเดินไปนำกัน แต่ว่าเราก็มีพ่อมีแม่เรา มีลูกเรานะคะ ก็คือยอมถอยออกมา พี่จินคิดว่าอาจจะมีสักวันหนึ่งเนาะค่ะ ที่ชีวิตของเราอาจจะดีขึ้นกว่านี้เนาะค่ะ หรือคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราอีหลี อาจจะได้มาร่วมกัน มาร่วมชีวิตกับพี่จินนี่ ฮักพี่จินนี่อีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพักรักษาใจก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็พี่จินนี่ก็มีเรื่องมาระบายความในใจแค่นี้เนาะค่ะ คือก็ขอฝากนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่จินนี่แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จินนี่ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ โอเคนะคะ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ